ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนอีกแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เอามาให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นสูตรอะไรเนาะ สูตร อันนี้เป็นบักกูดเด้อพี่น้อง บักกูด มะกรูดนี่ค่ะ มะกรูดมาแบบนี้เนาะ หนูเอามาปั่น ปั่นใส่น้ำใส่โถปั่น คือปั่นพริกแกงเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้หนูคิดเองเด้อพี่น้อง คิดเอง หนูพยายามที่จะไม่ได้ใช้สารอะไรมาฉีดพ่นเนาะ ให้แมงให้เพลี้ยให้หยังมันตายเนาะ หนูจะใช้สมุนไพรหรือว่าของที่เรามีอยู่แล้วล้วนๆ บักกูดนี่กับบักกูดอยู่กับต้นอยู่บ้านเนาะค่ะ อยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเนาะ อันนี้หนู ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะบีบคั้นเอาแค่น้ำเนาะ แต่หนูคิดไปคิดมาเปลือกเราก็ต้องทิ้งไง แล้วเราจะทิ้งมันทำไม หนูก็ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นน้อยๆพี่น้อง แล้วหนูก็ใส่โถปั่น เอาน้ำใส่โถจักหน่อย เพราะมันให้ตีใบพัดได้เนาะค่ะ ซอยเป็นแว่น เพราะให้มันปั่นได้ ปั่นออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็เป็นสมุนไพรล้วนๆ ไม่มีผลกระทบอะไรต่อครอบครัวเราต่อร่างกายเราเนาะ อันนี้ก็เป็นนมค่ะพี่น้องนี่ โอ้ อันนี้ก็เป็นนมที่ว่าเฮาหมักไว้แล้วเนาะ นี่ค่ะ นมที่ว่าเราหมักไว้แล้ว ใส่ขวดโหลแบบนี้ หนูจะทำสองตัวนี้ มาใส่ด้วยกัน แล้วก็ใส่ขวดป๊อกกี้ตัวนี้ ฉีดป๊อกกี้ตัวนี้เนาะ ใส่ฉีด แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะใส่ขวดป๊อกกี้ เราต้องทำการกรองก่อน อันนี้บักกูดพี่น้อง เอา 3 ถึง 4 ลูกก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วข้างในจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้หนูปั่นมาจากบ้านเนาะ ข้างในนี้หนูจะใช้น้ำยาสระผมยี่ห้ออะไรก็ได้ บีบลง 1 ช้อน หนูใส่น้ำยาสระผมด้วยพี่น้อง บีบลงเลยค่ะ ใช่ แล้วก็เกลือ เกลือ 1 ช้อน เกลือแกงเฮาน่ะแหมพี่น้อง เกลือใส่แกงเฮาเฮ็ดกับข้าวค่ะ อันนี้ที่ว่ามด ที่ว่าเห็นมดอยู่ในนี่ คือว่ามดมันอยู่ในขวดโหลเด้อพี่น้อง แล้วหนูทำการลองดูว่ามดมันเยอะเนาะ แล้วหนูปั่นเสร็จหนูก็เอาน้ำมะกรูดเทลงใส่เลย ปรากฏว่ามันตาย มันก็ตายแล้วพี่น้อง เพราะว่ามะกรูดหลายลูกเนาะ 3 ถึง 4 ลูก หนูปั่นทั้งเปลือกทั้งน้ำใส่ด้วยกัน ปั่นทั้งเปลือกทั้งน้ำใส่ด้วยกัน แล้วมาทำการผสมกับนมตัวนี้ที่เราหมัก หนูหมักมีนมจืด ไข่ ชูรส เอ็มร้อยเนาะ นี่แหละ ก็คือว่าเอามาผสม แต่ก่อนอื่นเราต้องกรองก่อน กรองเพื่อให้เนี่ยเป็นตะกอน มันจะไปติดหัวฉีดของเขา ฉีดหัวฉีดป๊อกกี้เนาะพี่น้องเนาะ หนูจะกรองใส่โหลตัวนี้ หนูก็จะผสมกัน ความผสม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือลืมบอก อันนี้น้ำซาวข้าวเด้อพี่น้อง น้ำซาวข้าว กรอง กรองสองอย่างมาใส่น้ำซาวข้าว แล้วก็ฉีดพ่น ใส่ขวดป๊อกกี้ฉีดพ่นเนาะ กรองสองอย่างนี้ ทำการกรองก่อน เดี๋ยวหนูจะเอานี่มากรองใส่นี่ก่อน นี่ค่ะ หนูก็จะใส่ในปริมาณที่เข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ในปริมาณที่เข้มข้น กะว่าให้มันได้กลิ่นเหม็นเด้ค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ค่ะ กรองเห็นบ่ มันเป็นเศษ เศษแบบเนี้ยติดขวดน้ำเรา เอาให้เหม็นเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามะกรูดเราเยอะ มะกรูดกลับบ้านไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ผู้ใดมี อันนี้หนูใส่น้ำยาสระผมเนาะ ใส่น้ำยาสระผมยี่ห้ออะไรก็ได้ หนูก็จะใส่ บีบให้มันอันนี้ บีบออกเลยค่ะพี่น้อง กรองบ่ให้มันไปตันหัวฉีดของเขาเนาะ เป็นกากเขา นี่เห็นบ่คะ มันจะเป็นกากเนาะ เป็นกากที่ว่าเราปั่นไม่ละเอียด ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ว่าแต่ให้มันเป็นกลิ่น เห็นบ่คะ อันนี้แล้วก็ใส่โหลเหมือนเดิม แล้วก็นี่ ใส่น้ำยาสระผมเนาะ แล้วมันจะเป็นฟองแบบนี้พี่น้อง แล้วตัวนี้หนูก็กรองอีกเหมือนเดิม นมเนาะ นม ก็คือเทใส่แบบเข้มข้นเลยพี่น้อง เพราะหนูจะใช้การฉีดเยอะเนาะ มันเป็นกากแบบนี้พี่น้อง เขาก็บีๆค่ะ เพราะว่านมมันจับตัวกันเป็นก้อนอยู่แล้วเนาะ มันเป็นทำการหมักเนาะ นี่ค่ะ อันนี้หนูจะเอามาฉีดใส่ขวดป๊อกกี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเอามาให้ดูสูตรเนี้ยคือหนูคิดเอง หนูคิดอันดับแรกหนูคิดหาของในครัวเรือนเราก่อน ว่าเราจะใช้อะไรได้บ้าง หอม กระเทียม เหล้า 40 อะไรเงี้ย เราก็มาผสมกับสิ่งที่เรามีอยู่ในบ้านเรานี่แหละ นี่ค่ะ น้ำ นี่ แบบนี้เลย ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องกรองใส่ขวดป๊อกกี้อีกเนาะ กรองใส่โถนี้ กรองใส่โถนี้ค่ะ เพื่อที่จะเทใส่ขวดป๊อกกี้ตัวนี้ เดี๋ยวหนูขออนุญาตกรองก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปฉีดพ่นดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ป้องกันเพลี้ยมด อันนี้คือหาของในบ้านเฮาพี่น้อง เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไง นี่ค่ะ ตอนสายๆเนาะ ในสวน ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เดี๋ยวหนูจะทำการฉีดพ่นก่อน ใบหอมก็งามงามพี่น้อง ถืกกันกับน้ำหมักขี้ควายคัก สวดเอา สวดเอา สวย วันนี้จะเก็บมะระไปให้ ขายให้แม่ค้าด้วยกันก่อน สั่งมาแล้ว มะระกับพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกรองแล้วก็จะพาไปฉีดพ่นเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง นี่ฉีดเนาะค่ะ ฉีดไปเลย โอ้ ฉีดไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ไปเลย ฉีดใส่ผักใส่หยัง กลิ่นบักกูดเนาะค่ะพี่น้อง กลิ่นมะกรูด ฉีดใส่แบบนี้ค่ะ นี่แหละ บ่ต้องไปหาสารเคมีดอก เอาในบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ อาศัยว่าเราฉีดบ่อยๆ เนาะ อาศัยว่าฉีดบ่อยๆ ฉีดไล่มัน อ่ะ อันนี้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จากมันที่มีมดเนาะ พี่น้องจะเห็นมดบ่ นี่ค่ะ ใส่ละ หนูก็บ่เห็น ตาหนูก็ได้ มันจะเห็นมดบ่ แต่พริกต้นเนี้ยจะมีมดเนาะ แล้วใบกำลังงามค่ะพี่น้อง หลังจากที่น้ำหมักขี้วัวเนาะ แล้วก็นมไข่นี่ค่ะ ฉีดไปเลยค่ะนี่ ฉีดพ่นไปเลยเนาะ คนถือกล้องให้ก็บ่มีเด้อพี่น้อง ทั้งถือกล้องทั้งฉีดเนาะค่ะ มันก็เลยฉีดลำบากนิดนึง นี่คือฉีดไล่มดไล่แมลง ฉีดไปเลย พริกกำลังแตกใบแตกนี่เนาะค่ะ อันนี้ นี่พริกกำลังแตกใบ อันนี้เด็ดตัวนี้ออกก่อน นี่ ฉีดไปเลยค่ะ กลิ่นมะกรูดเนาะ เอามะกรูดสามสี่หน่วยปั่นซอยเป็นแว่นเป็นแว่น แล้วก็ปั่นใส่เลยพี่น้อง นี่ค่ะ ฉีดไปเลยนี่ บักพริก นี่บักพริกอันนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง หนูชอบนี่ นี่ค่ะ โอ้ บ่มีคนถือกล้องเนาะ พ่อๆ แม่ๆ ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดน้ำปอกขวดป๊อกกี้แบบนี้เนาะ มะกรูดสี่ลูก ปั่นเสร็จมากรอง ในน้ำมะกรูดก็มีเกลือ น้ำยาสระผม ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อพี่น้อง เอาใส่เลยค่ะนี่ ใส่เลย นี่ค่ะ ฉีดแบบนี้เนาะ ฉีดพ่นไปเลย นี่ค่ะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ นี่ก็ฉีดเนาะ มะเขือ มะเขือต้นห่างๆ จังซี่ก็ได้กินหน่วยหลายเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มึงบักพริกกำลังงามเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้จะได้เก็บบักพริก นี่เลยค่ะ มาตรงนี้เลย เก็บพริกเก็บบวบแล้วมื้อนี้ นี่ค่ะ ฉีดเนาะค่ะ ฉีดไปเลย ไล่มดไล่หยัง เราก็บำรุงไปได้ตัว น้ำฮอร์โมนนมไข่เขาเนี่ย ฮอร์โมนนมไข่เขาเนี่ยผสมไปเลยค่ะ เขาต้องมาปอกก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอันนี่เนาะ มันเป็นแป้งเนาะ แม่น นี่ค่ะ เบิ่งบักพริกต้นนี้พี่น้อง พริกต้นนี้ โอ้ นี่ค่ะ ฉีดไล่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตทำการฉีดพ่นก่อนเนาะค่ะ อันนี้หนูมาทำให้ดูว่าในสูตรมีอะไรบ้าง ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หล้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์แล้วอยู่ทางไหนมาคอมเมนต์ให้หล้าแหน่ มาเว้ามาคุยกันแหน่เด้อค่ะ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดไปเลย เบิ่งบักพริกต้นนี้พี่น้องนี่ กระดกจนกิ่งจะหัก ก็ทำอย่างที่หนูพาทำนี่แหละ หนูก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ มองหาของใช้ในครัวเรือนเราก่อนอันดับแรก ถึงจะลดการใช้สารเคมีลงได้ ถ้าเราทำได้เราลดลงได้ เราก็ไม่ต้องไปคุ้นชินกับการใช้มันไง นี่ค่ะ ไม่ต้องไปคุ้นชินกับการใช้มัน ฉีดเลยค่ะ ฉีดได้เลยเนาะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตฉีดพ่นก่อนนะคะ น้อง เบิ่งหน่วยผักไซนี่ นี่หน่วยผักไซ เดี๋ยวหนูจะเอาให้ดู นี่ค่ะ หน่วยผักไซจะได้เก็บเนาะนี่ แม่นค่ะ หน่วยผักไซ นี่ก็แม่น นี่ จะได้เก็บอีกแล้วพี่น้อง นี่ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาคอมเมนต์กันหลายๆ เด้อจ้า